อุ้ย สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องนะครับแฟนๆช่องพันธุ์ไม้ที่พอเพียงทุกท่านนะครับโอ้โหพูดเร็วไปหน่อย เอาละครับวันนี้นะครับจะพามาชมเทคนิคอันหนึ่งนะครับคือการหลอกต้นไม้นะครับหลอกต้นไม้ มันจะมี ผมบอกเลยนะมันจะมีมะนาวสีชมพูนะครับ เป็นมะนาวพันธุ์หนึ่ง ที่จะให้ผลผลิตช้าในตอนแรกครับหมายถึงปลูกก็ยังไม่ให้ผลผลิตนะครับแต่ถ้าปลูกนานๆไปจะให้ผลผลิตเยอะมากแต่นี่ผมจะให้มันออกไวๆนะครับผมก็ จะมีวิธีการ อย่างไรไปชมครับ อ้าวครับมาชมกันครับเพื่อนๆครับนี่คือต้นมะนาวสีชมพูนะครับที่ผม ซื้อมาปลูกตั้งแต่เล็กๆครับเป็นกิ่งนะครับเป็นกิ่งที่ซื้อมานะครับ นี่ครับดูครับต้นใหญ่มากนะครับต้นสูงประมาณ2 เมตรนิดๆแล้วครับนี่ครับดูความแข็งแรงของต้นนะครับ ให้ดูแบบ ชัดๆเลยนะครับนี่ครับใบก็จะออกเล็กๆนิดนึงนะครับมะนาวสีชมพู นี่ครับ บางคนก็บอกว่ามันออกเป็นแนวเป็นส้มไหม มันจะตีความที่ผมลองพิสูจน์ดูแล้วนะมันก็ตีได้นะครับเพราะว่า มันสามารถลอกเปลือกได้นะ แต่กิน เป็นมะนาวเลยครับความเปรี้ยวนี่สุดติ่งจริงๆแล้วก็รูปทรงนี่ แล้วแต่พิจารณากันนะครับแต่นี่เอามาให้ดูว่านี่ครับเพื่อนๆครับเมื่อกี้ต้นเมื่อกี้นะปลูกหลายปีแล้วไม่มีลูกเลยครับแล้วผมเอามาเสียบกับต้นมะกรูดครับ เสียบต้นมะกรูดไว้นะครับ เสียบไว้ไม่เท่าไหร่นะครับประมาณ ตอนนั้น ปีกว่าก็ออกลูกแล้วครับติดผลแล้วครับแต่ตอนนี้เริ่มมีกิ่งขยายขึ้นมาแล้วสักปี2ปีแล้วดูนะครับต้นแรกที่เอาปลูกยังไม่ค่อยออกเลยครับต้องรอไซส์ใหญ่แล้วแต่เนี่ย ต้น ไม่จำเป็นเลยครับว่าใหญ่เล็กขนาดไหนนะครับโอ้โหนี่ลูกเต็มเลยครับมะนาวร่วงเกลื่อนเลยนะครับเพื่อนๆครับนี่โดนแมลง เล่ <laughs> นงานซะแล้วกระรอกครับ กระรอกบ้างนกบ้างอะไรอย่างนี้ครับกินก็ผมก็ปลูกเอาไว้นะครับเอาไว้ดูไว้ ใช้บ้างนะครับนี่ครับนี่ครับลูกนี่ เป็นรูปทรงมะนาวนะครับแต่ที่ผมบอกว่ามันเหมือนส้มก็เพราะว่ามันสามารถปอกเปลือกได้นะมันลอกเปลือกออกได้เลยนะครับนี่แต่ ใช้ประกอบอาหารได้เลยครับมะนาวชัดๆ <laughs> เอาเนี่ยถ้าใคร เคยปลูกนะครับก็น่าจะรู้แล้วว่าเป็นยังไงเนาะ นี่ครับแต่นี้มาให้ดูความดกนะความดกนะครับความดกของการเอายอดมาเสียบฝากต้นที่มันโตแล้วนะครับนี่แหละครับนี่คือประโยชน์ของมันนะครับประโยชน์ของมันและทำให้ออกลูกได้เร็วและออกผลผลิตได้เยอะนะครับ กับการที่ปลูกไว้ธรรมดาก็อาจจะได้ผลผลิตดีเหมือนกันนะแต่จะช้าหน่อยนี่เป็นวิธีลัดนะครับการหลอกมันว่าเรา อยู่บนต้นที่มี หมายถึงยังไงอะโครงสร้างใหญ่แล้วนะครับนี่มีท่อน้ำเลี้ยงท่ออาหารที่ดีแล้วอะไรอย่างนี้นะครับนี่ต้นมะกรูดนะครับเพื่อนๆครับเนี่ยต้นเดิมมันนะฮะนี่ครับห้อยระยงระยางเลยครับนี่ให้ดู ก็ปลูกให้มีความสุขครับผมทำสวนก็อยากจะให้มันมีความสุขตามสโลแกนเดิมนะครับทำเกษตรให้พบสุขสะดวกสนุกมีความสุขแล้วก็สบายใจนะครับ นี่ครับ กับพันธุ์ไม้ที่พอเพียงนะครับอาจจะนานๆลงคลิปทีนะครับอย่าว่ากันเพราะว่าผม <laughs> งานเยอะเหลือเกิน <laughs> โอเคครับนี่ครับพามาดูครับเนี่ยเผื่อเราจะได้ทำเอาไว้ชื่นชมกันภายในภาคหน้าเหมือนที่ผมทำอยู่เนี่ยครับเป็นวิธีที่เอามาแนะนำเพื่อนๆแล้วกันนะครับ ครับผมนี่ครับแสดงให้เห็นเลยนะครับว่าการเอายอดไปฝากไว้อะมันสามารถให้ผลผลิตได้เร็วกว่า เพราะว่าต้นเดิมอ่ะมันเติบโตอยู่แล้วนะครับ แล้วผมใช้อันนี้ผมเอามาทดลองเพราะว่ามะนาวสีชมพูจะให้ผลผลิตช้าตอนช่วงแรกนะครับ ในช่วงแรกแต่ถ้าเกิดต้นใหญ่แล้วมะนาวสีชมพูต้นแบบสมบูรณ์หลายปีแล้วจะให้ผลผลิตเยอะ แต่เนี่ยผมลองใช้วิธีการแบบเอายอดไปเสียบคือหลอกมันอะ <laughs> หลอกมันนะครับ แล้วก็เอาไปเสียบเลย เอาไปเสียบเลยนะครับ มันเลย ออกลูกเลย เพราะว่าอาหารการกินในการ ได้รับจากต้นแม่เดิมครับ มันได้ดีกว่า แล้วพอมันแตกยอดออกแตกกิ่งออกมา ก็สามารถออกได้เร็วกว่าครับ เพื่อนๆใครจะลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้นะครับ ก็ใช้ได้นะครับ และกลับมาพบกันใหม่ กับพันธุ์ไม้ที่พอเพียงในคลิปหน้านะครับ วันนี้ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ